สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแต้มพารวยครับมื้อนี้บ่าวแต้มก็ได้มาติดตามตัวเลขของพ่อแดงครับ พ่อแดงผีหัวขาด มางวดนี้มั่นใจหลายครับพ่อแดงว่าสิให้งวดนี้เป็นงวดสุดท้ายว่าซั่นครับ เด็ดๆจังๆครับสิเป็นตัวใดไปติดตามรับชมรับฟังจากปากพ่อแดงนำกันเนาะครับเนาะก่อนสิไปครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวแต้มพารวยนี่เด้อครับเด้อไปติดตามรับชมกับพ่อแดงนำกันเลยครับ
สวัสดีครับพ่อแดงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 ผม
สวัสดีครับพ่อแดงสวัสดีครับ
ครับผม
ตามต่อพ่อแดงเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมาว่าหันคันถามหมุนเลขหกหมุนเลขเก้าขึ้นเป็นเลขหกนี่ก็ถือว่ามีโชค
ค่ะห้าหกห้า
เนาะครับ
ครับ
ห้าหกหกห้าก็ถือว่าเข้ามาหลายงวด
ครับ
แต่มันบ่จะผมยินข่าวว่าไปนั่งสมาธิเอาที่บ่ครับ
เออ
ครับผม
เพิ่นสิให้เป็นงวดสุดท้าย
ครับ
จังไดจังว่าสิให้เป็นงวดสุดท้ายครับ
เพิ่นมีหยังให้เพิ่นกิน
บ่มีหยังให้เพิ่นกิน
ครับ
เพิ่นอยากหยังบอกมา
เพิ่นอยากกินน้ำหวานน้ำอันนี้นะครับ
น้ำหวานน้ำแดงนี่บ่
ครับ
มันสิยากครับ ตัวนี้ขวดละ10กว่าบาทเท่านั้นจะไปเซ็นเพิ่นดอกว่าแต่ให้
จักว่าผมสิเอาหยังล่ะไปให้เพิ่นกิน
เดี๋ยวสิให้ขึ้นไปซื้อครับ เดี๋ยวสิให้เงินไปซื้อครับ
ครับผม
อามื้อนี้ล่ะเดี๋ยวสิให้เพิ่นเพิ่นว่าจั่งใดจั่งสิให้งวดเดียว
อันถ้าเอาของหวานไปให้เพิ่นกิน เพิ่นก็สิให้ผมไปอีก
อืม
แต่ว่าเพิ่นอยากกินหยังนะพี่น้องเพิ่นบ่เคยเอาหยังไปให้เพิ่นกิน
เพิ่นก็สิบ่ให้โชคไปเรื่อยๆ
หือยังยังก่อนครับคุณพ่อ
เพิ่นก็สิบ่ให้โชคให้ลาภ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อครับมาพี่ครับ
คนทุกข์คนยากเรื่อยๆบ่
กลับมาพี่กลับมาพี่เชิญมาทางพี่ก่อนครับคุณพ่อ
เข้ามาพี่ก่อนครับ
มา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 นั่งนี่ล่ะเพิ่นไปนั่งเอานำกันนี่ล่ะผู้นี่ล่ะ
อ่า มานั่งมานั่งนำกันพี่ครับ
ผู้เพิ่นอันบริการพ่อแดงคือกันตัวนี้
ให้ให้ให้อยู่แล้ว
ผู้ว่าอันเพิ่น
ก็มาเอาน้ำเพิ่นเรื่อยอยู่
มาเอานำเพิ่นเลยบ่ครับ
ครับมาถามเพิ่นอยู่ก่อนมื้อสิออกนั่นล่ะตอนก็มื้อออกเลยนะ
อืม ก่อนมื้อสิออกก็ออกเลย
มื้อสิออกก็มาถาม
มาถามนำเพิ่นอยู่
ครับคือมื้อวันที่16นี่ล่ะยามมื้อเช้า
ครับ
ก็เลยมาถามเพิ่นมาเอานำอาจารย์เพิ่นนี่ล่ะ
อืมอาจารย์แดงเรานี่เนาะ
อาจารย์แดง
อืมครับๆๆนี่ล่ะผู้เพิ่นสิมาติดตามนี่ๆๆๆเพิ่นมาเอาแล้ว เดี๋ยวบ่าวแอมพร้อมทีมงานก็สิให้เงินไว้ซื้อน้ำแดงของเซ่นไหว้เนาะครับคุณพ่อคุณพ่อชื่อหยังเกาะครับ
พ่อแอครับ
พ่อพ่อแอ
ครับ
พ่อแอ
ครับผมอาเชิญนั่งครับคุณพ่อเชิญนั่งครับ
ครับครับบ่เป็นหยัง
อาบ่เป็นหยังอ้าวพ่อแดงถามพ่อแดงนี่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังได้ครับ
อาจารย์ใหญ่เพิ่นนี่
นี่ก็ได้ อืมเอาอาจารย์ใหญ่เพิ่นล่ะ
อืมครับจั่งใดครับพ่อแดง
เพิ่นอยากกินของหวาน
ของหวาน
จักกินแบบใดผมก็เนาะบ่มีเงินซื้อ
บ่มีเงินซื้อ
ครับ
แนวเราก็หาเช้ากินค่ำเนาะพ่อแดงเนาะ
ครับ ยามมื้อแลงมาก็ซื้อกับข้าวเบิด
ครับ
ก็
ครับ
ครับ
สิเอาหยังล่ะไปซื้อไปให้เพิ่นกิน
แม่น
ครับ
ผมน่ะใจสิขาดอะเพิ่นขอกินน่ะ
ครับ
อืม
เฮ็ดจั่งใดพี่ว่าผู้ผูกคอตาย บ่อยู่หั้นเดะบาด
บ่อยู่หั้น
เพิ่นเอาเพิ่นได้กินแต่น้ำแดงอยู่บ่คือแนวอื่นแนวหยังเพิ่นบ่มีบ่เพิ่นบ่ว่าบ่
บ่
เออบ่อยากหัวหมูหัวหยังบ่น้อ
บ่
เออ
บ่บ่เพิ่นอยากกินแต่น้ำแดง
เออ ถ้าถ้าอยากหัวหมูก็สิให้เงินไปซื้อเหล้าไหไก่โตก็สิจัดให้ขวดใหญ่โลด
เออแม่น
เออตัวนั้นน่ะอยาก
ดิ เนาะครับ
ให้เอาไปให้เลาอยู่ครับ
แม่นแหละ
อืม
ผู้เพิ่นเคยกินนะ
ครับ
ผมก็อยากได้ไปให้เพิ่นกินอยู่
อืม
แบบว่า
คันมีโชคมีลาภมีหยังก็สิให้อยู่เด้เนาะ
แม่นให้ตลอดครับ
เพิ่นว่า โอ้ ขอกินแหน่เพิ่นว่า
ครับ
ของหวานเพิ่นว่า
ของหวาน
น้ำหวานหวาน
น้ำมันหวานรองคอเนี่ยเนาะ
ครับ
โอ้ครับๆได้ๆๆ
เพิ่นก็บอกผมจั่งซี้
น้ำปานะเด้
น้ำ
น้ำหยังแต่ว่าเป็นน้ำหวานหวานก็เอาไปให้
น้ำหวานน้ำอันหยังอ้าว
ว่าข้อยว่าสิส่งอันน้ำตาลไปให้เพิ่นกินอยู่
ส่งน้ำตาลซื่อๆ
ว่า
คืออยากสิเอาหวานส่ำใดเนาะ
เออ
ว่าบ่มีเงินซื้อให้เพิ่นเนาะ
คือคักแท้
ครับ
เออ
เมียซื้อน้ำตาลมาไว้ตู้หั้นบ่แม่นน้อยๆ
ครับ เออ
คิดแนวนั้นล่ะผม
เออเอาแน่
อืม
คิดอยากซื้ออั่น
อยากหวานคักแท้
เอา เอาน้ำตาลเทใส่อั่นขวดโค้กเรานี่สั่นให้มันเป็นน้ำธรรมดามันหวานเรา
เออ ครับ เออ
เออ
ซีมเบิ่งหวานแล้ว
ครับ เออ
เอาไปให้เพิ่น
เออครับ
หั้งว่าน้ำหวานว่าซั้นเนาะ
ครับ
ๆคิดดีคิด
เฮ็ดจั่งใด
ครับ
ได้ดี
หั้งว่า
เราบ่มีเงินซื้อให้เพิ่น
ครับครับ ครับ
อืม
ได้คือกันครับพ่อแดง
แต่ว่าผมก็สิไปซื้อน้ำแดงมาเทใส่
ครับ
ให้มันสีแดงแดง
โอ้ ผสมสี
ครับ
โอ้ครับครับครับ
สุดยอดสุดยอดแนวเรางบน้อย
เพราะว่า
เรางบน้อย
น้ำตาลเราก็ใส่แล้วเดะมันหวานแล้วเราก็ซื้อให้มันแดงคือน้ำกรวด
ครับ ครับ
ฮีโร่บอยฮู้นี่หยังนี่เนาะ
ครับ
อา
เพิ่นก็สิกินแต่น้ำบ่ข้าวน้ำตามปลาเพิ่นก็สิบ่กินติ
อัน เพิ่นนั่น
หมูเห็ดเป็ดไก่พู้นน่ะ
อืม เนาะ
เพิ่นก็คิดอยากอยู่แต่ว่าอั่นเพิ่นนั่นบอกผมว่าอยากกินแต่ของหวาน
โอ้ ครับๆอ้าว
ที่จริงเพิ่นก็บอกผม อยากกินหยังเพิ่นบอกโลดนะ
ครับ
อา
แต่ว่าเพิ่นอยากกินของหวาน
เพิ่นอยากเที่ยวนี้เพิ่นอยากกินของหวานเที่ยวนั้นก็อยากกินลาบเนื้อลาบหยังก็ซื้อไปให้แล้วกับเหล้าขาว
ครับ เฮ็ดเฮ็ดไปให้เบิดแล้วม่วนน่ะ
เฮ็ดให้เบิดแล้ว
ต่อไปเพิ่นก็สิบ่ให้อีกบ่หรือจั่งใดหรือเพิ่นสิให้
เพิ่นว่า
งวดนี้เป็นงวดสุดท้ายบ่หรือจั่งใด
แม่น
แต่ว่าเราเอาน้ำหวานไปให้เพิ่นกิน เพิ่นอาจจะสิบอกเราอีก
ก็จั่งขอเพิ่นอีก
อืม
นั่นนะครับ
ครับ แต่มื้อมื้อคืนวานนี่วันพระเด้ไปเอาวันพระเลยบ่
ตอนมันเลยครับ
ตอนมันเลย
ครับ
เพิ่นให้ตัวใดมาครับพ่อแดง
ให้มาสี่สามแปด
438
ครับ
ครับ
กับอันสองตัวนั้นห้าเก้า
สองตัว59
ครับ
438 กับ 59 เนาะ
ครับ
อืม งวดว่างหันก็556งวดนี้มา59ก็ได้ครับ แต่เขามาหลายงวดอีหลีของพ่อแดงนี่ FC ติดตามหลายครับ เอาสิซื้อเอาจัก รถหนึ่งก็ได้ตัวเนาะครับ FC ว่าแต่ออกมาตัวนี้เนาะครับ คุณพ่อเนาะ
แม่นเนี่ย
เออสิกินหยังว่าซั่นนี่คุณพ่อเพิ่นมาจอบแต่เช้าเพิ่นเพิ่น
น้ำแดงน้ำหวานเนาะ
อืม
มาอยู่เรื่อย
เพิ่
อืม
อยู่ดอก
นก็มาเอา
ก็ได้โชคนำเพิ่นเนาะครับ คุณพ่อ
ครับครับครับ
โอ
มาเอาตัวดี้ตัวเด็ดคือกันเด้อนี่
คัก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  คักเลยเด้อบาดนี้พ่อแดง คนดังคักตัวนี่เราเป็นจังไดก่อนครับไปบ้านพี่น้องเขาว่าแนวใดก่อนครับ
จักหน่อยผมก็สิบ่ได้ไป
เป็นหยังล่ะครับ
ให้แต่เขาว่าซั่น
ให้แต่เขา
ทางบ้านบ่มาจักเทื่อเพิ่นว่า
เออ อ้าวก็เบิ่งคลิป
มึง มานี่มึงตายโลดเพิ่นว่า
อืม
เอ้าจั่งใดก็บ้านกู
อืม
บ้านเกิดเมืองนอนกู
ครับ
สิว่ากูบ่ให้กูมาสิเฮ็ดจั่งใด
เออ ครับ
กูได้มึงหนีก็ได้ผมว่าจั่งซี้
เออ ครับผม
อั่นอู้เจ้าอย่าเว้าจั่งซั้นอ้าย
ครับ
ทะเบียนขึ้นชื่อเจ้า ของเจ้าก็ส่ำพ่อข้อยผู้หนึ่งพู้น
อืม
ของเหลือแต่เจ้าเป็นอ้ายข้อย
ครับ
น้องเต้า
อ้าวบ่เป็นหยังเพิ่นว่าสิให้งวดสุดท้ายบ่นี่ผีหัวขาดนี่
ครับ แต่ว่าผมไปสิไปว่าซะก่อน
ครับ
เทื่อเพิ่นให้
เดี๋ยวสิไปขอเพิ่นใหม่บ่
เทื่อเพิ่นบอกอีก ไปนั่งอีก
อืม
เทื่อเพิ่นบอกว่า เออให้ไปอีกเรื่อยๆจั่งซั้นนะว่า
โอ้บัดห่าสิไปขอให้เรื่อยๆเนาะแต่เลขตัวนี้งวดนี้คือได้มาแล้ววันที่16กันยานี่
ครับ ครับ
ก็คือตัวนี้438นี่เนาะครับ
ครับผม
กับ59นี่
ครับ
ครับผมตัวนี้เป็นงวดตัวนี้
ครับ
บัดทีนี้ก็สิไปขอเพิ่นไปเรื่อยๆอีก
ครับ
เพิ่นว่าเป็นงวดสุดท้ายแต่ก็สิขอเพิ่นเรื่อยๆ
ครับแต่ว่าเพิ่นได้กินของอันบาซะก่อน
ครับผม กินของหวาน
ครับ
เออ
อ้าว
เรากินมื้อนี้บ่คือมื้ออื่น
มื้ออื่นพู้นแหล้วจั่งสิได้เมือ
อ้าวครับผม
ครับ
เออ
เอาก็มีซ้ำนี่เนาะครับ FC ตัวเลขของพ่อแดงเดี๋ยวสิขึ้นไว้แคปหน้าจอ กดไลค์กดแชร์ครับ โอ้ พี่น้องมาหาหลายตัวว่าหันจากขี่รถกระบะออกไปคันหนึ่งครับ มาเอาเลขน้ำพ่อแดงว่าซั่นเพราะว่าวันพระมื้อคืนนี่ไปเอาเลขเฮี้ยนคักบ่พ่อแดง
ครับ
เป็นไดผีผูกคอตายมันว่าแนวใดบ่
ผีผูกคอตายนั่นบ่
เสือนี่ อืมครับผม
เพิ่นบ่ได้อยู่หั้นเดะ
ไปไสอีกง่ายไปไสอีกบาดนี่
อั่นหลวงปู่ย้ายไปแล้วเดะ
ง่ายไปไสครับ
ย้ายไปไกลไกลกัน
โอ้บ่ถือกัน
บ่ถูกกัน
เอาคือว่านั่นล่ะผีหัวขาดกับผีผูกคอตายเอาครับผม ขอบคุณที่หลายครับพ่อแดงครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
เดี๋ยว
ตัวเลขของพ่อแดงครับงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2568 ครับ เลข 3 ตัวครับ 438 ครับ 438 แล้วก็ 2 ตัวครับ 59 ครับ 59 ขอให้โชคดีมีโชคลาภกับพ่อแดงเด้อครับเด้อพ่อแดงผีหัวขาดครับ สุดท้ายก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแต้มพารวยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ